บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะฮฺที่ 4 อัน-นิซาอฺ สถานที่ประทานซูเราะฮฺเมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 176 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 59
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
คำแปล บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย จงเชื่อฟังในอัลลอฮ์ และจงเชื่อฟังในรอซูล และบรรดาผู้ที่ได้รับมอบอำนาจในหมู่สูเจ้า ดังนั้น หากสูเจ้าโต้แย้งกันในสิ่งใด จงอ้างมันกลับไปยังอัลลอฮ์และรอซูล ถ้าสูเจ้าศรัทธาในอัลลอฮ์และวันสุดท้ายอย่างแท้จริงนั้น เป็นการดีกว่าและเป็นการดีที่สุดในการยุติ ข้อ 3 หลังจากการจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์และรอซูลแล้ว มุสลิมจะต้องเชื่อฟังบรรดาผู้ที่ได้รับมอบอำนาจในระหว่างพวกเขา ภาษาอาหรับคำว่า อูลิลอามร (แปลว่าผู้ที่ได้รับมอบอำนาจหน้าที่) นั้น เป็นคำที่มีความหมายกว้างมาก ประกอบด้วยบุคคลทั้งหลายที่ควบคุมดูแลกิจการของมุสลิม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เช่น นักวิชาการศาสนา นักคิด ผู้นำทางการเมือง ผู้บริหาร ผู้พิพากษา หัวหน้าเผ่า และอะไรในทำนองนี้ กล่าวโดยสั้นๆ ก็คือบรรดาผู้ที่ได้รับมอบอำนาจหน้าที่จากบรรดามุสลิม จะต้องได้รับการเชื่อฟัง และไม่เป็นการถูกต้องที่จะไปทำลายความสงบของสังคมมุสลิม โดยเข้าไปขัดแย้งกับคนเหล่านี้ ถ้าหากว่า ข้อก คนเหล่านี้มาจากบรรดามุสลิม และ ข คนเหล่านี้เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ เงื่อนไขสองประการนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเชื่อฟังคนเหล่านี้ และได้ถูกกล่าวไว้อย่างชัดแจ้งในอายะห์นี้ และท่านนบีก็ได้อธิบายไว้ด้วย ซึ่งจะขอยกมาให้เห็นดังนี้ เป็นหน้าที่ของมุสลิมที่จะต้องฟังและเชื่อฟังคำสั่งของบรรดาผู้ที่ได้รับมอบอำนาจหน้าที่ ไม่ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม ถ้าหากว่ามันไม่เป็นสิ่งที่บาป อย่างไรก็ตาม ถ้าหากเขาถูกสั่งให้ทำสิ่งบาป เขาก็จะต้องไม่ฟังผู้ปกครอง และจะต้องไม่เชื่อฟังคำสั่งของพวกเขาด้วย (จากบันทึกหะดีษของบุคอรีและมุสลิม) การเชื่อฟังใครก็ตามในสิ่งที่บาปเป็นที่ต้องห้าม และการเชื่อฟังเป็นหน้าที่เฉพาะในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น (จากบันทึกหะดีษของบุคอรีและมุสลิม) ท่านนบีได้กล่าวว่า จะมีผู้ปกครองเหนือพวกเจ้าที่จะปฏิบัติสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิด (ในกรณีเช่นนั้น) ใครก็ตามที่คัดค้านสิ่งผิด เขาก็จะพ้นจากความรับผิดชอบ และใครก็ตามที่ไม่ชอบสิ่งผิด เขาก็จะพ้นจากการลงโทษ แต่ใครก็ตามที่ยอมรับและปฏิบัติตามสิ่งผิด เขาก็จะได้รับโทษ บรรดาสาวกของท่านได้ถามว่า เราจะไม่ต่อสู้กับผู้ปกครองประเภทนี้หรือ ท่านนบีตอบว่า ไม่ ตราบใดที่พวกเขายังนมาซอยู่ (จากบันทึกหะดีษของมุสลิม) นั่นคือ ถ้าหากว่าพวกเขาทิ้งการนมาซ มันก็เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดแจ้งว่า พวกเขาไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งถูกต้องที่จะคัดค้านคนพวกนี้ ท่านนบีได้กล่าวว่า ผู้ปกครองที่เลวที่สุดของพวกเจ้า ก็คือเจ้าเกลียดเขา และเขาเกลียดเจ้า และผู้ที่พวกเจ้าสาปแช่ง และผู้ที่สาปแช่งพวกเจ้า สาวกของท่านได้ถามว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ เราจะไม่ลุกขึ้นต่อต้านผู้ปกครองประเภทนี้หรือ ท่านนบีได้ตอบว่า ไม่ ตราบใดที่พวกเขายังดำรงนมาซท่ามกลางพวกท่าน ในหะดีษนี้ เงื่อนไขเกี่ยวกับการนมาซที่ถูกวางไว้ในหะดีษก่อนนั้น ได้ถูกทำให้เห็นเป็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เราอาจจะลงความเห็นจากหะดีษที่ 3 ดังกล่าวข้างต้นว่า ถึงแม้พวกเขาจะนมาซเป็นการส่วนตัว ก็ไม่ควรที่จะไปคัดค้านผู้ปกครอง แต่ในหะดีษที่ 4 ได้กำหนดว่า เงื่อนไขสำหรับการเชื่อฟังผู้ที่มีอำนาจหน้าที่นั้น คือการดำรงนมาซของพวกเขาในชุมชนมุสลิม บรรดาผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในกิจการของสังคม ไม่เพียงแต่จะต้องนมาซเป็นประจำเท่านั้น แต่ยังต้องดำรงรักษานมาซในระบบการปกครองที่พวกเขากำลังดำเนินอยู่ด้วย นี่เป็นเงื่อนไขขั้นต่ำสุดที่ทำให้การปกครองเป็นอิสลามในหลักการ ถ้าหากผู้ปกครองขาดสิ่งนี้ จะหมายความว่าผู้ปกครองละทิ้งอิสลาม และจะถือเป็นเหตุผลสำหรับมุสลิมที่จะโค่นล้มผู้ปกครองได้ นี่เป็นสิ่งที่มีกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่า ท่านนบีได้เอาสัญญาจากเราเกี่ยวกับบางสิ่ง ซึ่งหนึ่งในจำนวนนี้ก็คือ เราจะไม่เข้าไปขัดแย้งกับบรรดาผู้ที่ได้รับมอบหมายอำนาจหน้าที่ เว้นเสียแต่ว่าเราจะเห็นสัญญาณแห่งการปฏิเสธของพวกเขาอย่างชัดแจ้ง ที่เป็นเหตุผลพอสำหรับเราที่จะเสนอต่ออัลเลาะห์ (จากบันทึกหะดีษของบุคอรีและมุสลิม) จบอรรถาธิบายที่ 89 ข้อ 3 อรรถาธิบายที่ 89 ข้อ 4 จะอยู่ในคลิปถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ